สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Minecraft Minecraft รีวิวนะ Minecraft รีวิวฮะ
เออ <coughs> แม่ครับครั้งที่แล้วขอโทษด้วยนะคะมันเอียงไปหน่อย
แล้วมันดีไปหน่อยเดี๋ยวผมจะลบออกแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครั้งนี้ครับครั้งนี้ไม่พลาดแน่ครับ ในนี้ผมจะมาเล่นโหมดสร้างสรรค์นะอันจะสร้างสร้างบ้านนะ
ใช่ว่า
ผมจะถ่ายคลิปนี้ทั้งหมด สร้างสรรค์นะไม่เอาจะเอาจะเอาชีวิตรอดนะฮะ
เอาแบบชีวิตรอดนั่นแหละดี
My World
แล้ว เอาแบบมีชีวิตรอดนั่นแหละดีเพราะว่าอะไรนะเดี๋ยวค่อยเขียนแบบสร้างสรรค์ก็ได้
เขียนแบบผมจะทำทั้งหมดห้าคลิปนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูเอาคนเอาเอาเอาได้นะฮะ
What the fuck
วันนี้ทำครั้งเดียวพอ
ไอ้เหี้ยเกิดมาเฮ้ยกูตกใจหมดเลยว่าอยู่ในถ้ำเลยจริง
เกิดมาเสียงอะไรวะ อืมแหลกครับแหลก แหลกมาก
แหลก
แหลกหน่อยแหลกหน่อย
แหลกนิดหน่อยนะแต่ว่าในเครื่อง เครื่องเครื่องกล้องนี่แหลกชิบหาย
<laughs> ยิ่งกว่าอีกฮะแหลกยิ่งกว่าคอมอีกนะฮะ
นี่คือไม้แบบที่ที่ผมที่ผมให้อะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไอ เขาเรียกว่าที่ภาพสวยอ่ะ
โอ้ยชี้
เขาเขาเรียกว่าอะไรวะไอภาพสวยนะคืออะไรวะไอไออันเนี้ยไอไออย่าเพิ่ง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  ค่อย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 ออกไว้กดออกดิกดออกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม
นี่อันนี้คืออะไรนะ แท็บ
เจเจแพ็กเออ
เออ texture pack อะที่ผมให้ไปก็คือ texture pack นี้นะครับก็เนี่ยฮะก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้นะ texture pack ก็
โอ้โห
ไปพูดได้ทิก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 
มึง เจอทาน
เออเกิดมาเจอฐานโชคดีมาก
เกิดมาเจอทาน โอ้โห เจอวัวอีก เราจะ
แต่ texture pack นี่จะงงหน่อยเพราะว่าบางของก็กลายเป็น บางของก็จะแบบ มันมันก็จะเป็นแบบ คือเรียกว่าไงมันจะหายไปอะรูปอะรูปจะหายไปแต่ว่า มันก็ยังมีอยู่ให้ปรับเป็นภาษาไทยนะถ้าเล่น texture pack นี้นะ ขอบอกได้อย่างเดียวผมลงไว้ให้ใน Minecraft เอียงเอียง <laughs> Minecraft หนึ่งอะ ลงไว้ให้แล้วนะ
อ๋อ
Minecraft เอียงเอียงอ่ะ
ไม้ครับเอียงครับผมจะเรียกเขาผมจะเรียกว่าไม้ครับเอียงนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะเรียกคลิปนี้ผมจะเรียกคลิปที่แล้วไม้ครับเอียง ตกเออตกน้ำดีละเป็ดโก
แต่ อี เอ็มซีเอ็ม ซี มันมีประโยชน์แล้วนะตอนนี้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ก็คือ
ก็คือถ้าเราไปคลิกขวาที่ เอ็น พี ซี นะเราต้องเอาของไปแลกเขานะตะกี้ผม เจอนะมันได้ตั้งห้าอันเลย
อ่าแต่ว่า
มีธนูมีธนูตั้งห้าอัน
แต่ก่อนที่จะแลกคานูนะถ้าคุณจะเล่นแบบพวกแลก เอ็ม พี ซี เนี่ยนะก็อย่าเล่นเล่นแบบแบบเอ้ยอย่าเล่นแบบ texture pack นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นของที่เขาต้องการนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนให้เอาเป็นโหมดธรรมดาง่ายสุดมาก แล้วแต่คนชอบนะแล้วก็ skin อะไรผมก็ให้ไว้แล้วนะ
ผมทนไม่ไหวแล้วผมจะเปิดผ่านเลยแล้วฮะ
ผ่านเลนคือ
ใช้สูตรได้เปิดครับ เอ็มซูเปอร์แลนด์ อ่ะพิมพ์ดิ
อ้าว
พิมพ์ พิมพ์
ก็กด E ดิ
ที่ของ
กดกดกดเอ้ยไม่ใช่กด E กด E กันกด X tag
เออนั่นแหละ
แล้วก็พิมพ์
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผม
อ่ะ จับจับก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายแทนครับ อ่ะ เสกของอะไรมาก็ได้ครับ เสกเตียงนอนครับ เสกเตียงนอนเสกไม้มาเยอะๆ
เอ๊ะ
เสกธนู เสกอาวุธมาให้หมดเลย เสกชุดเกราะอะไรมาให้หมดเลยฮะ
มัน work มาก
เอาสักชุดเกราะก็ได้ครับ ชุดเกราะ
มันเขียนว่าอะไรวะ
นั่น เอาละมึง
บินบินอยู่เพิ่งนะบิน แล้วกระดาษบินกู
เจริญเถอะครับ
อย่าเพิ่งนะครับ
อันโอเคนะครับ เขาไม่รู้ว่ามาเสกอะไร เราจะเสกยังไงนะ แต่
ก็ไอไอไอนี้ผมจำไม่ได้ฮะผมผมลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานด้วยประมาณสองปีแล้ว จริงๆอันนี้จริงๆนะเราไม่ได้เล่นสองปีแล้ว
อ่าฮะ ถ้าคุณไปแบบนี้นะฮะ
ก็เลยแบบ
ก็ต้องสลับเหมือนเดิมครับ อืม นี่ไปไหนครับ
เอาไว้หน้าคู่ใจ
เอาหน้าสู้ใจไหม รับรองได้เลยไม่พาไปตายสกอยเกินตกหลุมรักเธอ
<laughs> เบอร์เบอร์เบอร์
อันนี้เพลงของรอเบเกอร์นะ ใครอยากฟังก็พิมพ์ว่ารอเบเกอร์ มันก็มีเองนะ
รอเบเกอร์นี่ดังมากผมยังชื่นชอบเลย
อืม ชื่นชอบไป เราจะเริ่ม
พี่ออยเราเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เมื่อกี้โคตรเจ๋งเลยอะ ฮู
โอ้เท่ว่ะ เหมือนเคียวเลยครับ
นี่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 คืออะไรนะ นี่คือที่อันนี้คือแบบที่แบบเอาไว้ปลูกผักอะสวยป่ะ
อืมเออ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 เชิญเชิญเชิญกลับบ้าน
กลับบ้านโอ้ยกูกลับบ้านได้ด้วยเจ๋งมากเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น คือตอนนี้ผมมาบ้านเขานะฮะ เราจะไล่เขาไม่ได้นะ เพราะนี่ผมมาบ้านเขา
สกอยเกิดตะกรุมรักเธอ
รุมรักเธอ ร้องทำไม
<laughs>
โคตรล็อกเลยนะ ตอนแรกกูเจอทาเลดีว่ะ
ผมไม่เล่นนานผมมองมองมองเขาเล่นแล้วมึนหัวชิบหาย
อยาก
โคตรมึนแหละ
อืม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 
จะอ้วกแล้วเนี่ย
อืมจะเล่นอ่าเออเชิญไปอ้วก เชิญคุณขออัญเชิญคุณไปอ้วกนะ ยี่ ปิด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  แหม อืม
เดี๋ยวอะไรนะครั้งหน้าก็
โอ้ยเกินตกหลุมรักเธอ
ข้างหน้าก็อาจจะทำล่าท้าผีไม่ก็อะไรเงี้ย
ครั้งหน้าครั้งหน้าครับโดนใจแน่นอนครับราชาผีครั้งหน้า โดนใจทุกคนแน่นอน
พอแค่นี้ก่อนไหมครับคุณ
ครับผมขอ
ก็ไออันนี้เราจะมาบอกเลยท่านผู้ชมว่าก็
ก็ผมจะบอกว่า มอดนี้นะฮะ มึนหัวมาก ขนาดผมยังมึนหัวเลยเนี่ย
ใช่ แต่ภาพสวยภาพสวยแต่มึนหัว
อืม